สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้พานบายสีเขียวนะคะ จะยกขึ้นแล้วนะคะ จะยกขึ้นบัลลังก์แล้วนะคะ
นะทางทีมงานกำลังยกขึ้นไปนะครับ
เจ็ดเศียรนะคะ สีเขียวนี่สวยมากเลยเนาะเสือ
9
ไม่เจ็ดนะนี่สีเขียวนะ
อ๋อสีเขียวตรงกลาง9
เก้าตรงกลาง เก้าตรงกลาง
เออ
ข้าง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 เจ็ด
นี่ สีเขียวเจ็ดเศียรสวยมากเลยนะ
สีขาวทอง9เสียงที่อยู่ตรงกลางนะ
ขาวทองเก้าเศียรก็สวยนะ โอ้ถึงกับตะลึงเลยเนาะเสือ
สวยมาก
สวยมากเลย ดู นี่สวยมากเลยนะคะ FC จ๋า ถึงกับตะลึงเลยนะ เวลาเอาขึ้นไป บนบัลลังก์แล้วเนาะ พานบายสีพานเก้าชั้นน่ะสวยมากเลยนะเสือนี่
งดงามจริงๆนะฮะ
โอ้ งดงามเข้ากันกับ สีองค์ปู่แล้วนะนี่ นี่เหมือนมีจิตวิญญาณ เหมือนมีจิตวิญญาณบอกว่า
ทีมงานที่ทำเองก็ยังตะลึง
ตะลึงเนาะ
นะฮะว่าเขาทำได้ยังไงถึงสวยขนาดนี้
ที่เขาเห็น
เรายิ่งเห็นก็ยิ่งตะลึง
ยิ่งเห็นก็ยิ่งตะลึงจริงๆนั่นแหละ อันนี้กำลังเตรียมขึ้นเนาะ เสือ
สวยงาม
นี่ดำทมิฬบ่ดำ
เมื่อคืนนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้ทำการนำขึ้นแล้ว
เขาก็เตรียมนะคะเตรียม
ประดับไปด้วยต้นอ้อยต้นมะพร้าว
ใส่ชุดขาวแล้วนะคะ
นี่นะคะตรงกลางก็จะเป็น
เขาก็มาถึงก็ไม่ได้นอนเลยนะคะ
บายสีเก้า ชั้นแล้วก็ด้านข้าง ด้านซ้ายด้านขวาเจ็ดนะคะ
กำลังจัดผลไม้อยู่นะคะตอนนี้ แอน
อุ้ย
แตงโมแตงโม
เดี๋ยว เดี๋ยวคอยตะลึงแต่ขนุนเนี่ยละ
แตงโมก็ยกมาเป็นสวน ฟักทองก็ยกมาเป็นสวนขนุนก็ยกมาเป็นต้นเลยนะนี่
โอ้
มะพร้าวก็เหมือนกันนี่มะพร้าวก็ยกมาเป็นต้นเลย
มะพร้าวน้ำหอมใช่ไหมนี่ โอ้มะพร้าวน้ำหอมแล้วนี่
ส่วนกล้วยนะคะนี่
มีขนม เนี่ยเขาก็กำลังจัดของไหว้
ดอกไม้ โอ้เดี๋ยวดู
ผลไม้
เดี๋ยวดูของไหว้ก่อนนะ
ของไหว้เนาะคุณแม่ครัวกำลังจัดอยู่
นี่ขนมนะคะ มีหมากมีพ
มีดอูกไม้โปรยด้วยนะคะ
นะคะ มีเมล็ดถั่วเม็ดงานะคะ มีข้าวเปลือกข้าวสารนะคะ กล้วย
หมากพลูเนาะ
สุก ค่ะ
ขนมถ้วยฟู
โอ้โห นี่นะคะ
เอา
อันนี้ผลไม้นะคะ กล้วยก็สุกแล้วนะคะ แก้วมังกรนะคะ มะพร้าวเนาะ อ้าว แอดมินน้อยมีเพื่อนแล้วเหรอลูก
สองสั้น
โห
จำที่นี่เนาะแม่บักโก้เนาะ
29บ่
29เด้เนาะเขาถวาย แม่นพี่ไก่29
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำด้วยนะคะ
เพิ่นมาถวาย29
แล้วมี
ธันวา เอ้า
ลำไหมคะนี่
ใครนี่
มีลำไหม
ลูกใครนี่
มีค่ะนางรำก็นางรำเรานี่แหละ
ใครนี่
อ๋อ
30 คนพุ่นนะ
เออ
ลำ10 คนเดี๋ยวดูนางลำปีที่ผ่านมานี้ได้ลำไหม
รำค่ะปีที่แล้วเจ้าคนคือแม่บักโก้
จ้ะ
ปีที่แล้วเดี๋ยวเด้อ เฮียนข่อยสอง
เออ
เฮียนเฟมสองเฮียนเจ้าสอง
เอาขึ้นแล้วนะคะเสียนขึ้นแล้วตอนนี้
เฮียนเกมสอง
อืม
ยาย
นำเสียนขึ้นแล้ว
ยาเพชร ยายไหมยายแดง
นี่นะ
11
อ๋อ
แม่นบ่
สวยๆและอลังการนะนี่ค่ะ
โอ้
ลำน่ะนะ
FC ทุกท่าน เราจะเห็นเสียนองค์ปู่นะนู่นนะคะ
ข่อยว่าแม่นไล่ซุ้มมา พี่ไก่นางรำ
คอยกระจำบ่ได้ว่าได้ลำบ่น่ะนะคอยจะถามว่าได้ลำบ่ปีนี้มีลำบ่น่ะนะ
พี่ไก่ได้รับ พี่ไก่สิปีเดียว30พี่ไก่ก็หลายคนอยู่เด้
สวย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 ทุกปีนะคะจากจังหวัดร้อยเอ็ด
เกิน10 ล่ะ
เกิน 10ปีนี้ล่ะ
นะคะ จากจังหวัดร้อยเอ็ดนะปีนี้นะคะ
ปีนี้ 30
ปีนี้ 30 บ่นางลำน่ะ
สวยมาก นะ
จ้ะ เอาไหมยัง เอาตัวนี้น้ำ
โอ้สวยสวยสวย
มีโชคเป็นรางวัลใหญ่อีกเนาะ ก็สิได้โชคสองสั้นนี่
ฮะ
ก็ได้อย่างมาสั่น
สีขึ้น
ก็ได้เงินเหรอเนาะ
ตั้งนะคะที่ลานองค์ปู่แล้วนะคะ
นั่นเอง เอาสั้นที่สองเจ้าก็จะได้กันอีก
ตอนนี้ก็
บ่ 400บ่
นะคะ
บ่หมายถึงสุดละ
ชุดละ400ครับ
รถข่อยอยู่ไส
โศกก็มาเลยนะคะ เนาะ เขาตกแต่งได้ มีต้นกล้วยต้นอ้อยต้นมะพร้าวนะคะ นี่นะคะต้นกล้วยต้นอ้อยต้นมะพร้าว อันนี้เป็น ซุ้มประตู นาคบริวารนะคะที่รักษาประตูนะคะ แล้วก็จะมีพระประจำวันเกิดด้วยนะคะ แอดมินน้อยนะคะโอ้ยมีเพื่อนเล่นแล้วนะคะ นี่มีเพื่อนเล่นแล้วนะคะแอดมินน้อย แอดมินน้อยมีใครมาเขาก็เป็นเพื่อนทุกคนนะแอดมินน้อยนี่ เดี๋ยวรอรับชมนางรำนะคะ ถวายพานบายศรีแล้วเขาก็จะถวายรำด้วยนะคะ มีทั้งสีเขียวสีทอง สีดำ สีดำก็จะเป็น7เศียรเนาะ แต่มีสีทองนี่แหละที่มี9เศียรนะคะ ชุดนางรำ ฝากผลิตภัณฑ์ของ TP Skin TP Coffee TP โกโก้เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมกันแดดของ TP Skin ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม ให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้เด้อเนาะทุกๆผลิตภัณฑ์นะคะ สั่งในนามช่องแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากชมคลิปย้อนหลัง ให้แม่ดาสักนิด แล้วก็ ติดด่านให้สักหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ